สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวง 12 ราศีวันนี้ ถ้าต้องเลือกเป็นคนใหม่หรือคนเก่า เรามาฟังคำนายดวงของทั้ง 12 ราศีก็ได้เลยครับว่าความรักของคุณนะครับถ้าต้องเลือกแล้ว คุณจะเลือกคนใหม่หรือเลือกคนเก่า มาเริ่มที่ราศีแรกกันเลยครับราศีเมษครับผมว่าราศีเมษนะครับจะเลือกคนที่เคยจบไปแล้วนะครับความสัมพันธ์ที่เคยจบไปแล้ว อะไรที่เคยห่างไปแล้ว คุณมีโอกาสจะได้เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับราศีสองนะครับราศีพฤษภครับผมบอกเลยว่าใจของคุณนะครับมองหาแต่คนใหม่ๆ มองหาการเริ่มต้นใหม่ๆ มองหาความรักครั้งใหม่ครับเพราะความรักครั้งเก่ามันทำให้คุณเจ็บครับราศีสามนะครับราศีเมถุนครับผมบอกเลยว่าตอนนี้นะครับตัวคุณเองค่อนข้างปิดใจกับเรื่องของความรัก แต่ก็หวังนะครับว่าความรักครั้งใหม่ที่เข้ามาเนี่ยจะตอบโจทย์และตอบใจให้กับคุณได้มากกว่า ผมว่าคุณเลือกคนใหม่นะครับราศีสี่นะครับราศีกรกฎครับผมบอกเลยว่าใจคุณเองตอนนี้เองเนี่ยนิ่งมากๆกับเรื่องของความรักครับใจเย็นมากๆกับเรื่องของความรัก ค่อยๆคิด ค่อย ๆ มองนะครับกับเรื่องความรัก แต่คุณจะเลือกคนใหม่ครับราศีห้าครับราศีสิงห์ครับผมบอกเลยว่าราศีสิงห์นะครับตัดกันไม่ขาดเลิกกันไม่ได้จบกันไม่ลงนะครับผมบอกเลยว่าตัวคุณเองจะเลือกคนเก่าครับราศีหกครับราศีกันครับผมบอกเลยว่าราศีกันนะครับเป็นคนที่ตรงไปตรงมาและชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองมากๆเลยทีเดียว ผมบอกเลยว่าคุณจะมีโอกาสย้อนกลับไปหาคนเก่าครับแต่คนเก่าจะต้องมาแบบชัดเจนและจริงจังนะครับราศี7ครับราศีตุลครับผมบอกเลยว่าราศีตุลนี้ทั้งคนใหม่และคนเก่านำพาความหนักใจกับคุณมาให้นักขนาดนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุณจะไม่เลือกใครเลยตอนนี้อยู่แบบสันโดษนะครับราศี8นะครับราศีพิจิกครับผมบอกเลยว่าราศีพิจิกนะครับตอนนี้ไม่ว่าจะเลือกใครนะครับเข้ามาในความสัมพันธ์จะประสบความสำเร็จทั้งหมดเลย รวมถึงคนเก่าด้วยนะครับช่วงนี้นะครับคนเก่ากลับมานะครับความรักครั้งเก่ากลับมา มีโอกาสจะสมหวังกับคนเก่าอีกหนึ่งครั้งนะครับผมราศี9ครับราศีธนูครับผมบอกเลยว่าราศีธนูช่วงนี้เองนะครับแอบอาจจะเหนื่อยนะครับเพราะช่วงนี้เดินทางบ่อยเหลือเกินนะครับนะเดินทางทีไรก็ได้ความรักกลับมาด้วยนะครับแต่เป็นความรักที่ไม่มั่นคงและไม่ถาวรนะครับคุณจะเลือกคนเก่าครับราศี10นะครับราศีมังกรครับผมบอกเลยว่าราศีมังกรช่วงนี้เองนะครับการตัดสินใจการต้องเลือกนะครับหรือว่าการต้องให้ตัวเองได้ตัดสินใจเกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นผลดีสำหรับคุณมากๆแต่คุณจะเลือกคนเก่านะครับราศี11นะครับราศีกุมครับผมบอกเลยว่าช่วงนี้เองนะครับคุณให้ใจกับทุกๆเรื่องนะครับและให้ใจไปในผลในเชิงบวกด้วย การตัดสินใจและการเลือกของคุณนะครับจะส่งผลในทางที่ดี แต่คุณจะเลือกคนใหม่นะครับราศี11ราศี12นะครับราศีมีนครับผมบอกเลยว่าราศีมีนนะครับดีต่อใจมากๆนะช่วงนี้นะครับคนที่เข้ามามีความว่าความเป็นผู้นำนะครับสูงมากๆ และรวมถึงนะครับคุณพึ่งพาได้ด้วย คุณจะเลือกคนใหม่ครับผม